ทุกคนคะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ อยู่กับช่องแทนฟ้าพาสนุกนะคะ วันนี้เรา วันนี้วันพฤหัสบดีที่อืมสิบสี่นะ ใช่วันนี้นะคะเราจะมาซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่กันนะ ก็จะไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรเดี๋ยว ไปซื้อก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะ เดี๋ยวขอไปซื้อก่อนร้าน gift shop มันก็ร้านรองเท้าแหละ ไปดูกันเถอะค่ะ แต่เราจะไม่เอากล้องไปนะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอากล้องไปด้วยละกัน ไปทุกคนหลังที่เราไปดูร้าน gift shop ก็ไม่มานะมีแต่รองเท้า นะ รองเท้าอย่างเดียวแล้วเราจะไม่รู้ว่าไปแอบไหนเว้ย เอาไปแอบไหนดีวะ ไปแอบไหนอะ เอาไปแอบไหนดีอะทุกคน ไป ไปวางแผนลงมือทำก่อน เราเลือกแอบไหน เดี๋ยวถึงวันว่างเราห่อนะ คะหลังจากนี้ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มารอ นะคะ ว่าเราจะห่อก่อนตอนไหน น่าชมมากเลย ก็ห่อเสร็จแล้วจะได้แบบนี้แล้วห่อไม่ค่อยสวยเลยอะดูดิ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็รออีกแบบวันหนึ่งถึงจะมา แล้วเราก็โอเคแค่นี้คลิปนี้ คลิปนี้ คลิปนี้ก็วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะ แล้วตอนเซอร์ไพรส์เดี๋ยวมาถ่ายอีกนะคะ เพราะวันเกิดแม่วันเสาร์ก็แบบหนักอยู่นะ รออีกวันสองวันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ค่อยมาถ่ายนะคะ